เกือบเสียท่า นานมาแล้ว ในเมืองเสริวะ มีพ่อค้าสองคนชื่อว่าเสริวะเหมือนกัน แต่ทว่านิสัยใจคอแตกต่างกันราวขาวกับดำ คนหนึ่งเห็นแก่ได้ แม้จะได้มาโดยวิธีดีหรือไม่ดีเป็นเอาทั้งนั้น ดังนั้นชาวบ้านชาวเมืองจึงต่อท้ายชื่อให้ว่า เสริวะโลภ ส่วนอีกคนใจซื่อถือมั่นอยู่ในศีลในธรรม ของเขาไม่เอาของเราชอบให้ และไม่ยอมเอาเปรียบใคร ดังนั้นจึงได้ชื่อต่อท้ายว่า เสริวะซื่อ ยังไงก็ตาม ทั้งสองก็อยู่บ้านตำบลเดียวกันและทำมาหากินร่วมกัน โดยซื้อจำพวกเครื่องประดับมาเที่ยวขายตามบ้านน้อยเมืองใหญ่เรื่อยไป ซึ่งก็พอมีกำไรและอยู่กันได้เสมอมา ต่อมาวันหนึ่ง ทั้งสองชวนกันไปขายเครื่องประดับที่บ้านตำบลหนึ่ง แต่เพื่อให้รวดเร็วทันกลับบ้านในวันเดียว จึงตกลงแยกกันขาย โดยนายศิรวะโลภเข้าทางตะวันตก ส่วนนายเสริวะซื่อเข้าทางตะวันออก จะได้มาบรรจบกันตรงหมู่บ้านแล้วก็พากันกลับพร้อมกัน นายเสริวะโลภผู้เข้าทางตะวันตกเดินเร่ขายเรื่อยมาอย่างรวดเร็ว สักครู่ก็มาถึงบ้านเศรษฐีตกยากหลังหนึ่ง ซึ่งขณะนั้นมียายกับหลานสาวอยู่บ้านเพียงสองคนเท่านั้น และหลานสาวก็พอเห็นเครื่องประดับสวยๆเข้า ก็นึกอยากได้เป็นกำลัง เราไม่มีเงินจะซื้อเขาหลานเอ๋ย ยายปลอบ อดใจไว้สักหน่อยเถอะ รอให้เรามีเสียก่อนค่อยซื้อใส่ แหม ยายก็ พอหนูอยากได้ทีไรก็บอกว่าไม่มีทุกที หลานสาวตัดพ้อต่อว่า พร้อมกับร้องห่มร้องไห้เป็นการใหญ่ ไม่ยอมคราวนี้เป็นตายยังไงหนูต้องเอาให้ได้ โถ แม่คุณก็เราไม่มีเงินจริงๆ นี่จ๊ะ ยายกรวนพลางเอื้อมมือไปลูบศีรษะหลานสาว ด้วยความสงสารเห็นใจ นิ่งเสียเถอะคนดี อายพ่อค้าเขา แต่ยังไงยายต้องซื้อให้หนู หลานสาวคงตะแบงจะเอาให้ได้ ไม่มีเงินก็เอาของแลกเอาสิยาย ฝ่ายยายเมื่อได้ยินหลานสาวพูดเช่นนั้น ก็นึกถึงถาดเก่าสนิมเขรอะใบหนึ่ง ซึ่งทิ้งไว้ก้นครัวมาเป็นเวลานานแล้วขึ้นมาได้ จึงบอกหลานสาวว่า งั้นรอยายเดี๋ยวนะ ยายจะไปเอาของมาแลกเขาให้ ครั้นแล้วก็รีบลุกเดินเข้าไปในครัวหยิบถาดเก่าเกรอะกรังด้วยสนิมและฝุ่น จนแทบจะดูไม่ออกว่าเป็นถาดออกมาวางลงตรงหน้าพ่อค้า นี่จ้าพ่อคุณ ยังไงก็นึกว่ากรุณาหลานยายเถอะ แกพูดเสียงละห้อย เงินทองยายไม่มี แต่หลานยายอยากได้เครื่องประดับ พ่อคุณจงรับเอาถาดใบนี้ไปเถอะ แล้วเอาเครื่องประดับให้หลานสาวยายบ้างก็แล้วกัน นายเสรีวโลภหยิบถาดใบนั้นขึ้นมาพิจารณาพลางล้วงเข็มในกระเป๋าเสื้อมากรีดดู ก็รู้ว่าถาดนั้นเป็นทองคำและครั้นเอาวางบนฝ่ามือลองชั่งดูน้ำหนัก ปรากฏว่าหนักหลายร้อยบาทและมีราคาไม่ต่ำกว่าแสนทีเดียว ถาดของยายไม่มีราคาค่างวดอะไรนี่ เขาแกล้งวางถาดลงกับพื้นพลางส่ายหน้า เพื่อกดราคาหรือมิฉะนั้นก็เอาไปเสียเปล่าๆ ฉันรับไม่ได้หรอก โถพ่อคุณ นึกว่ากรุณาเถอะ ยายอ้อนวอนไม่ได้ ฉันรับไม่ได้หรอก ของของฉันซื้อมาเป็นเงินเป็นทอง มิใช่มาแลกกับของห่วยๆอย่างนี้ ฉันก็ขาดทุนแย่น่ะสิ นายเสรีวโลภคงแกล้งส่ายหน้าไม่ยอมรับท่าเดียว และเพื่อให้ยายหลานเห็นสมจริงยิ่งขึ้น เขารีบลุกขึ้นเดินหนีไปบ้านอื่น ด้วยหวังจะย้อนกลับมาเอาใหม่ เดี๋ยวเรากลับมาอีกที แกก็ต้องอ้อนวอนให้เขา ให้เอาถาดนั้นแลกเครื่องประดับเราอันสองอันเท่านั้นเอง หวานหวานคอแร้งแน่ๆ เขาเดินพลางพึมพำกับตัวเองอย่างกระยิมยิ้มย่องใจในที่สุด บางทีมันอาจจะเป็นโชคของยายและหลานคู่นี้ก็ได้ พอนายเสรีวะโลภเดินลงจากบ้านแกไปได้ไม่ทันไร นายเสรีวะซื่อก็มาถึง และเมื่อขึ้นไปนั่งบนบ้านยาย แกก็เอาถาดใบนั้นมาขอแลกกับเครื่องประดับให้หลานสาวเหมือนอย่างเคย ยายไม่มีเงิน มีแต่ถาดนี้แหละ แกบอกกับเสรีวะซื่อ ถ้าสงสารยายกับหลานก็โปรดรับไว้เถอะ แล้วเอาเครื่องประดับให้หลานสาวยายบ้างก็แล้วกัน นายเสรีวะซื่อจับถาดใบนั้นขึ้นมา รู้สึกว่าหนักกว่าถาดธรรมดา แล้วจึงล้วงเข็มในกระเป๋าเสื้อมากรีด ดูก็รู้ว่าเป็นทองคำ ยายจ๋า ถาดของยายใบนี้เป็นทองคำมีราคาเป็นแสน เขาบอกกับยายอย่างตรงไปตรงมา ส่วนเครื่องประดับของฉันมีราคาเพียง500เท่านั้น ฉันแลกกับยายไม่ได้หรอก เอ๊ะ เมื่อกี้นี้พ่อหนุ่มคนนั้นเขามาดูแล้ว บอกว่าถาดนี้ไม่มีราคาค่างวดอะไรนี่นา ยายท้วงขึ้นอย่างแปลกใจ แต่เอาเถอะ เมื่อพ่อหนุ่มเห็นเป็นทองคำมันก็คงจะเป็นบุญของพ่อละสิ ยังไงขอให้ยายแลกกับเครื่องประดับเถอะ ไม่ได้หรอกยาย ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก นายเสรีวะซื่อยังคงยืนกรานปฏิเสธ ถาดของยายราคาสูงค่านัก ถ้ายายอยากได้เครื่องประดับจริงๆ ฉันจะให้ยายเปล่าๆ ไม่เอาพ่อคุณ ถ้าพ่อคุณไม่เอาถาดใบนี้ไป ฉันก็ไม่เอาเครื่องประดับหรอก ยายปฏิเสธเหมือนกัน ยังไงก็ช่วยยายเถอะนา อย่าคิดว่าเป็นทองคำอะไรเลย คิดว่าเป็นเพียงถาดธรรมดาใบหนึ่งเท่านั้นก็พอ ยายพยายามอ้อนวอนเขาต่อไปอีกหลายครั้ง จนในที่สุดเขาก็อ่อนใจ ยอมตกลงเครื่องประดับทั้งหมดของเขาให้ พร้อมกับแถมเงินให้อีก 500 กหาปณะ แล้วก็เอาถาดทองใบนั้นลงเรือนไป เวลาผ่านไปสักครู่ใหญ่ นายสิริวะโลภก็ย้อนกลับมา หมายจะเอาถาดทอง แต่ครั้นมาถึงก็ได้ทราบว่านายสิริวะซื่อได้ไปเสียแล้ว โธ่เพื่อนระยำ มันทำข้าได้ เขาโอดกาเหว่า เข่าอ่อนลงทันที ดีละ เดี๋ยวข้าจะตามไปเอามาเป็นของข้าให้ได้ ครั้นแล้วก็รีบแข็งอกแข็งใจคว้าไม้วิ่งไล่ตามเพื่อนผู้ได้ถาดทองไปอย่างเร่งรีบ แต่ช้าไปเสียแล้ว เขาไปถึงท่าน้ำ นายสิริวะซื่อลงเรือไปลอยอยู่กลางแม่น้ำเสียแล้ว เฮ้ย กลับมาก่อน เขาตะเบงเสียงเรียกลั่นขึ้น แต่ไร้ผล เพราะเพื่อนของเขาอยู่ไกลเกินกว่าจะได้ยิน กระนั้น เขาก็ยังไม่ละความพยายามและแหกปากตะโกนเรียกต่อไปอีกครั้งแล้วครั้งเล่า จนในที่สุดแรงตะเบงเกร็งเสียงนั้นเอง คอก็แตก กระอักเป็นเลือดสดๆ ออกมาพร้อมกับร่างของนายของเขาทรุดฮวบลงสู่พื้นดิน ดีละ ฝากไว้ก่อน เขาพยายามพึมพำประโยคท้ายสุดออกมาอย่างยากเย็นแสนเข็ญเต็มที ชาติหน้าข้าจะตามล้างแกให้ได้ และขอให้ได้ตามล้างแกทุกๆ ชาติ และแล้วนายศิวโลภก็ดับดิ้นสิ้นใจตาย ณ ที่นั้นนั่นเอง คติที่จะได้จากเรื่องนี้คือ ขึ้นชื่อว่าคนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยใด ย่อมมีทั้งคนดีและคนชั่ว มีทั้งคนเล่ห์เหลี่ยมจัดและคนซื่อ ดังนั้น การจะคบใครควรเลือกคบเฉพาะคนดีกับคนซื่อเท่านั้น แล้วก็คอยระมัดระวังคนชั่วกับคนเล่ห์เหลี่ยมจัด อย่าให้เข้ามาใกล้ มิฉะนั้นจะเสียท่าอย่างคาดไม่ถึง